ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 12 สิงหาคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติของเรานะคะ ทุกคนนั้นเกิดมาก็มีแม่ ยกเว้นโอปปาติกะเท่านั้น มีกุศลกรรมที่ได้ทำไว้ดีแล้ว เพื่อการบังเกิดขึ้นทันที โดยไม่อาศัยบุพการี แต่มีบุพกรรมที่ดีเลิศนั่นละค่ะ อันเป็นปัจจัยเพื่อเข้าถึงสุคติที่เลิศ คือเป็นเทวดา หรือเป็นพรหมก็ด้วยการเจริญฌานเป็นปัจจัยเพื่อการเข้าถึงพรหมโลก ซึ่งในพุทธศาสนานั้น เราก็รู้ว่าการเข้าสู่ฌานวิถีนั้นแท้ที่จริงแล้ว เพื่อออกจากฌานวิถีมาเจริญวิปัสสนา เต็มสติกำลังใช่ไหมคะ ในศาสนาของพระชินเจ้า เราทั้งหลายจึงปรารภความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ เพื่อการเจริญกุศลเข้าสู่มรรคผลนิพพาน วันนี้ก็เป็นวันที่เราควรระลึกถึงบุพการีผู้เลิศ ผู้ให้ชีวิตลมหายใจไออุ่น เพื่อเรานั้นจะได้กระทำกุศลกรรม และน้อมระลึกบูชาคุณของท่าน หรืออุทิศบุญกุศลเหล่านี้ แด่ท่านเหล่านั้นที่มีแล้วในอดีตอันหาประมาณมิได้ ท่านเหล่านั้นอาจจะรอรับบุญจากพวกเรากันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการเจริญกุศลที่เป็นไปในภาวนากุศล เป็นกุศลที่มีกำลังมาก ก็ย่อมสามารถอุทิศบุญเหล่านี้ให้กับบุพการีคือมารดาที่มีแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันได้ ส่วนบุคคลใดที่ยังมีคุณแม่ที่มีชีวิตอยู่ ก็น้อมบอกท่านนะคะว่าได้เจริญกุศลอันเป็นไปด้วยการภาวนา คือการศึกษาพระสัทธรรมร่วมกันเพื่อมรรคผลนิพพานค่ะ บุคคลที่มีความเพียรอันเลิศนำมาซึ่งอะไรคะมรรคผลอันเลิศ เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญกุศลกรรมอันประเสริฐนั้นไม่สยบมัวเมาในกุศลที่เป็นไปในทางโลกโลก คือเป็นไปในทางตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งมัวเพลินหลงอยู่นั้น ย่อมที่จะเข้าถึงความสงบระงับ คือความสุขอันสูงสุดคือพระนิพพานค่ะ ด้วยการเจริญอริยมรรคให้บริบูรณ์ใช่ไหมคะ ซึ่งมีสัมมาทิฏฐิคือปัญญาที่อันเป็นไปตั้งแต่อะไรคะกัมมสกตาปัญญาไปจนถึงมรรคปัญญา ผู้จะมีปัญญาอย่างนั้นได้ก็ต้องมีศรัทธาศึกษาพระสัทธรรมที่พระตถาคตเจ้านั้นได้ตรัสไว้ เราจึงได้ร่วมกันศึกษาอย่างต่อเนื่อง ใช่ไหมคะ อันเป็นที่ตั้งแห่งความปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและในที่สุดก็นำมาซึ่งความสุขที่จะก่อประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแผ่ไปในสังคม ถ้าเราไม่ประมาทไม่หยุดในความสุขที่เป็นไปเพื่อตนแล้ว เราก็คงได้เจริญกุศลนานาประการที่จะเกื้อกูลแก่ตัวเราเองและบุคคลอื่น ในยุคปัจจุบันนี้แม้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถเจริญภาวนาได้หลากหลายวิธีการ ไม่ว่าจะจากการอ่านการฟังพระสัทธรรมตามพระไตรปิฎก ยังสามารถให้พระธรรมเหล่านั้นเกื้อกูลแก่บุคคลผู้เป็นที่รักทั้งหลาย เป็นการให้พระธรรมคำสอน เป็นการแสดงธรรมโดยไม่ต้องอาศัยตนเองก็ได้ มีภิกษุผู้ประณีตทั้งหลาย อันมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตเป็นต้น ซึ่งพระธรรมเหล่านี้เป็นพระธรรมที่ประณีต เกื้อกูลต่อตนเองและเกื้อกูลต่อโลก เพราะเป็นพระธรรมที่เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ค่ะ ปัญญาที่รู้เท่าทันในสังขารธรรมทั้งหลายว่าสรรพสัตว์ทั้งสิ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดที่เกิดมาแล้วในโลก ย่อมเป็นไปในอนิจจังทุกขังและอนัตตา ซึ่งเป็นความแปรปรวนตามธรรมชาติ เพราะธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นสังคตธาตุทั้งปวง ย่อมอาศัยเหตุปัจจัย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ ใจที่ไม่แปรปรวนไปตามภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงผันแปรไปนั้น ก็จะไม่ถูกบีบคั้น เป็นเหตุแห่งความอิสระ และที่สุดนั้นเข้าถึงความสงบสุขอันสูงสุด นั้นก็คือวิมุตติได้ ความบริบูรณ์แห่งการเจริญอริยมรรคมีองค์8นั่นละค่ะ เป็นการกตัญญูอันสูงสุดที่มีแล้วในพระรัตนตรัยค่ะ วันนี้เรากระทำกิจเจริญกุศลเพื่อกตัญญูกตเวทีต่อมารดา แต่เราก็คงไม่ละเลยในการศึกษาเพื่อเข้าถึงความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคนะคะ อันเป็นความกตัญญูสูงสุดในพระรัตนตรัยค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพระตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริง โดยนัยยะของหัวข้ออายตนะต่างๆ ซึ่งเมื่อวานนั้นก็ได้ศึกษาไปส่วนหนึ่งจากเทวทหสูตรที่1จากมัชฌิมานิกายอุปริปันธาตซึ่งเป็นพระสูตรที่ยาวพอสมควรนะคะ ซึ่งพวกนิครนนั้นได้แสดงความเห็นผิดเอาไว้ พระบรมศาสดานั้นจึงได้ทรงตรัส เรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายพวกนิครนมีวาทะอย่างนี้การกล่าวก่อนและการกล่าวตาม10ประการอันชอบด้วยเหตุผลของพวกนิครนผู้มีวาทะอย่างนี้น่าตำหนิ วาทะ10ข้อนั้นคืออะไรนะคะและวาทะเหล่านี้เป็นวาทะของพวกครูและอนุวาทะของศิษย์ที่ว่าตามกันมาค่ะ คือพระผู้มีพระภาคท่านนิครนเท่าที่พูดกันมานี้เป็นอันว่าพวกท่านจะพึงปรารถนาไม่ได้ต่อไปดังนี้ 1. กรรมใดให้ผลในปัจจุบันขอกรรมนั้นจงให้ผลในชาติหน้าด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 2. กรรมใดให้ผลในชาตินี้ขอกรรมนั้นจงให้ผลในปัจจุบันด้วยความพยายาม หรือด้วยความเพียรเถิด 3. กรรมใดให้ผลเป็นสุขขอกรรมนั้นจงให้ผลเป็นทุกข์ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 4. กรรมใดให้ผลเป็นทุกข์ขอกรรมนั้นจงให้ผลเป็นสุขด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 5. กรรมใดให้ผลเสร็จสิ้นแล้วขอกรรมนั้นจงอย่าให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 6. กรรมใดให้ผลยังไม่เสร็จสิ้นขอกรรมนั้นจงให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 7. กรรมใดให้ผลมากขอกรรมนั้นจงให้ผลน้อยด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 8. กรรมใดให้ผลน้อยขอกรรมนั้นจงให้ผลมากด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 9. กรรมใดให้ผลขอกรรมนั้นจงอย่าให้ผลด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด 10. กรรมใดไม่ให้ผลขอกรรมนั้นจงให้ผลด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิดเมื่อเป็นเช่นนี้ความพยายามของพวกนิครนก็ไร้ผลความเพียรก็ไร้ผลนี้คือ10ข้อนะคะที่พวกนิครนนั้นกล่าวออกมาพระองค์ตรัสว่าคำกล่าวอย่างนี้หรือวาทะอย่างนี้น่าตำหนิค่ะเพราะพวกนิครนนั้นไม่รู้แม้เรื่องของกรรมว่าให้ผลในกาลคติอุปธิและประโยคะต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของสมบัติและวิบัติใน4ประการนั้นนะคะและไม่รู้จักในเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรมแต่เป็นการกล่าวตามกันมา ตามความคิดเห็นของตนคิดว่าเป็นความคิดถูกรู้ถูกเมื่อเราฟัง10ข้อแล้วนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องของการขอการหวังผลการแสวงหาบุคคลที่เข้าไปยึดถือแต่ในศาสนาของพระชินเจ้านั้นกรรมมีผลของกรรมก็มีย่อมให้ผลหรือไม่ให้ผลดังที่กล่าวแล้วใน4ประการคือกาลคติอุปธิและประโยคะซึ่งเราศึกษากันมาบ่อยๆคติก็คือที่เกิดว่าเป็นมนุษย์เทวดาหรือพรหมย่อมให้ผลในกาลที่แตกต่างกันออกไปนี้คือคติสมบัติแต่คติวิบัติก็เช่นเดรัจฉานหรือสัตว์อบายก็ย่อมให้ผลเป็นไปตามกรรมตามวาระของอกุศลกรรมเหล่านั้นหรือในเดรัจฉานก็บางโอกาสก็ให้ผลเป็นกุศลวิบากได้เช่นกันใช่ไหมคะอุปธิก็คือความงามความพอเหมาะพอดีของรูปขันธ์ต่างๆที่พอเป็นไปได้บางครั้งแม้ไปเกิดในชาติตระกูลสูง ก็มีตาพิการหูพิการเหล่านี้เป็นต้นเป็นไงคะอุปธิวิบัติย่อมไม่สามารถที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นใหญ่เป็นโตได้ กาละใดที่เป็นไปด้วยความสงบนะคะก็สามารถที่จะศึกษาพระสัทธรรมเข้าถึงธรรมและปฏิบัติตามธรรมได้โดยไม่ยากเลยแต่กาละใดที่เป็นไปด้วยความวุ่นวายประเทศนั้นมีแต่สงครามมีแต่ความเดือดร้อนเร่าร้อนในเรื่องของความอดอยากยากแค้นถามว่ากาละเหล่านั้นจะประพฤติธรรมได้โดยง่ายโดยสะดวกไหมคะเป็นเรื่องยากในเรื่องของประโยคะสมบัติก็เช่นกันบุคคลที่ได้รับการศึกษาจากพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้นล่ะจึงมีโอกาสปรุงแต่ง ความเพียร เป็นไปในกุศลนานาประการได้หลากหลายดังที่กล่าวแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่ต้นว่าเราอยู่บ้านในยุคนี้สามารถเจริญกุศลได้ทั้งฟังธรรมเจริญภาวนานะคะได้โอกาสทั้งแสดงธรรมได้โอกาสทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญสมถะและวิปัสสนามากมายค่ะ ในยุคนี้แม้การให้ทานนั้นก็ง่ายมากรวดเร็วนะคะสามารถจะกดปุ๊บไปสู่เป้าหมายได้ทันทีนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการเจริญกุศลได้อย่างง่ายดายและคล่องแคล่ว กูลต่อปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุข เป็นการเข้าถึงในสมาธิได้โดยง่ายจริงๆเพื่อจะเกื้อกูลต่อวิปัสสนาที่ได้ศึกษากันมาแม้จะอยู่ที่บ้านก็มีมากมายจริงๆในเรื่องของการแสดงธรรมเอาไว้ทั้งในเรื่องของปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะนะคะ ที่เป็นในเรื่องของไฟล์เสียงในเรื่องของภาพต่างๆนะคะหาได้จากมือถือที่เรามีอยู่เครื่องเดียวนี้ละค่ะสามารถน้อมมาศึกษาจดจำใส่ใจและประพฤติปฏิบัติตามได้โดยง่ายโดยสะดวกถ้าเราเป็นผู้รักตนและเป็นผู้ไม่ประมาทบัติตามปัจฉิมพุทธโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังที่ทรงตรัสไว้ใช่ไหมคะใน พระโอวาทครั้งสุดท้ายดังนี้วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอยังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจานี้เป็นวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคต นะคะในมหาปรินิพพานสูตรเราจึงได้ปรารภความเพียรกันอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะเพื่ออะไรเพื่อกระทำตามพระธรรมคำสอนเป็นกตัญญูกตเวทิตาแด่พระรัตนตรัยอันประเสริฐและนั้นก็คือความปลอดภัยอันสูงสุดที่เราจะได้รับจากการพ้นจากทุกข์ทั้งปวงค่ะ พระองค์ได้ตรัสต่ออย่างไรภิกษุทั้งหลายถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้แต่ก่อนพวกนิครนต้องเป็นผู้ทำกรรมชั่วไว้ก่อนแน่ในปัจนี้พวกเขาจึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุที่เป็นผู้ใหญ่เนรมิตให้พวกนิครนต้องถูกผู้เป็นใหญ่ชั้นเลวเนรมิตแน่ในปัจนี้พวกเขาจึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้เพราะพวกเขาเหล่านั้นนะคะเชื่อในพระเจ้าทั้งหลายนั่นเองนะคะไม่ได้เชื่อในกรรมผลของกรรมที่ทำไว้เมื่อเป็นอย่างนี้ก็คิดแต่จะหวังพึ่งหวังวิงวอนค่ะ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุเคราะห์กรรมพวกนิครนต้องเป็นผู้มีเคราะห์กรรมชั่วแน่ในบัดนี้เขาจึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุอภิชาติ พวกนิครนต้องเป็นผู้มีอภิชาติเลวแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนต้องเป็นผู้มีความพยายามในปัจจุบันเลวแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ สาระสำคัญของลัทธินิครนนี้ตรงกับลัทธิสำคัญลัทธิหนึ่งในจำนวนลัทธิเดียรถีย์3ลัทธิคือลัทธิที่ตรัสว่ามีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่าสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลเสวยนั้นล้วนแต่มีกรรมที่ทำไว้แล้วแต่กาลก่อนเป็นเหตุในปัจจุบันนักบวชพวกนิครนยังมีอยู่แพร่หลายในอินเดียเรียกกันว่านักบวชเชน และเรียกนาฏบุตรว่ามหาวีระ เมื่อเขาเสียชีวิตลงสาวกทั้งหลายได้ประชุมหารือกันว่าสาระสำคัญของลัทธินี้เป็นอย่างไรสาวกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นสัสสตทิฏฐิอีกฝ่ายหนึ่งแย้งว่าเป็นอุเฉททิฏฐิความจริงลัทธิของนิครนนาฏบุตรนั้นเป็นลัทธิหนึ่งในจำนวน62ลัทธิที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพรหมชาลสูตรซึ่งทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นลัทธิเดียรถีคือลัทธินอกพระพุทธศาสนา ท่านใดอยากศึกษารายละเอียดนะคะศึกษาได้ในพรหมชาลสูตรค่ะ ภิกษุทั้งหลายถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุกรรมที่ตนทำไว้แต่ก่อนพวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิถ้าหมู่สัตว์ไม่ใช่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้แต่ก่อน นิครนก็ต้องน่าตำหนิถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุที่ผู้เป็นใหญ่เนรมิตให้พวกนิครนต้องน่าตำหนิถ้าหมู่สัตว์ไม่ใช่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุที่ผู้เป็นใหญ่เนรมิตให้พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิและทุกข์เพราะเหตุที่ผู้เป็นใหญ่เนรมิตให้พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุเคราะห์กรรมพวกนิครนต้องน่าตำหนิถ้าหมู่สัตว์ไม่ใช่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุเคราะห์กรรม พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุอธิชาติ พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ใช่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุอธิชาติ พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ใช่เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย พวกนิครนมีวาทะอย่างนี้ วาทะของอาจารย์ และวาทะของศิษย์10 ประการ อันชอบด้วยเหตุของพวกนิครนผู้มีวาทะอย่างนี้ น่าตำหนิ ภิกษุทั้งหลาย ความพยายามไร้ผล ความเพียรไร้ผล อย่างนี้แล เราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมากนะคะ ที่ได้มาสู่ศาสนาของพระชินเจ้า ผู้ทรงบำเพ็ญบารมี30ทัศมา เพื่อตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง และทรงกระทำพุทธกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ ให้รู้ถูก เห็นถูก ประพฤติถูก ไม่เป็นไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นเราต้องเพียรพยายามศึกษาถ่ายถอนความเห็นผิดนะคะ ที่เคยยึดมั่นว่าเป็นเราของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา ทั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เห็นไหมคะว่าพวกนิครนเขาเห็นผิดในเวทนาต่างๆค่ะ ด้วยลัทธิและด้วยความคิดตามอาจารย์และด้วยความคิดเห็นของลูกศิษย์ค่ะ แต่เรานั้นเป็นศิษย์ของพระตถาคตเจ้า ผู้เลิศในโลกสามค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะ ค่ะ